เอาละครับ สวัสดีนะครับ อยู่กับผม PhayaNakee TH คนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox นะครับ ใน map Build A Boat นะครับยาฮู นี่ โอ้โห มีพูดด้วยนะครับท่านผู้ชม อืมซึ่งก็นะครับวันนี้นะครับก็ผมก็จะมาไม่ตามตามชื่อคลิปนะครับก็ผมก็จะมารีวิวหุ่นยนต์ที่ผมสร้างขึ้นมาเองนะครับ ซึ่งการเปิดตัวก็ค่อนข้างอลังการเลยทีเดียว เอาล่ะไปดูกันเลย let's go อืม โอ้มาแล้วมาแล้วเริ่มมาแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวผมขอไอ้นี่ก่อนนะครับ อืม เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อน โอเค ยูไปเลย let's go ซึ่งนะครับหุ่นยนต์ตัวนี้ผมก็ออกแบบมาได้ คอนเซปต์ก็คือแบบเป็นหุ่นยนต์ที่เอาไว้สำหรับการใช้รบนะครับ สงคราม ซึ่งก็ไม่ต้องพูดถึงความโหดของมันนะครับ ผมเอาไว้ทำลายพวก พวกแบบที่มันมาแกล้งผมแบบเยอะแยะเลยอะ ประมาณสี่ห้าคนก็ตายหาไปแล้วเรียบร้อย อ่าโม้มาขนาดนี้อ่ะเดี๋ยวเราลองดูก่อนดีกว่านะครับความพลังและความสามารถ อ่าไปเลย ซึ่งนะพลังและความสามารถของมันก็คือสามารถอ่าอย่างแรกเลยก็คือสามารถยืนได้โดยที่ ไม่ต้องทำอะไรคือเวลาล้มอ่ะไม่ว่าเราจะล้มแบบไหน เราก็สามารถยืนกลับมาได้ อ่ะเดี๋ยวลองดู อืม เห็นไหมครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นไหมล่ะโอ้โหโคตรเท่ เอาล่ะเดี๋ยวเราดูพลังความสามารถต่อไป ความรุนแรงในการยิง ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวยิงไปตรงนั้นโอ้โหแหลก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  เป็นไงนะครับพี่น้อง พลังความสามารถขั้นที่สาม บินได้ วู้ฮู้ อืม เป็นไงล่ะครับ นี่เป็นไงล่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบขั้นต่อไปเลยดีกว่า ก็คือ อ่า เดี๋ยวปิดขอขอปิดอีนี่ก่อน โอเค ถามว่ามันสามารถไปถึงด่านสุดท้ายได้ไหม ไปได้ครับพี่น้อง อ่า เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูเลย วิบอุ้ยเชี่ยเชี่ยขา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  ไม่นะ โอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังอยู่ได้ยังอยู่ได้ วิบวิบเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะครับ เห็นไหม มันบินได้สบายอ่ะ อืมตราบตราบตราบใดที่เครื่องถ่วงมัน ยังไม่พังนะครับ เดี๋ยวผมค่อยๆให้ดูเครื่องถ่วงทีหลังนะ อืม ให้ดูความลับออกมาทีหลัง อ่า บินก่อน บินก่อน อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยขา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  อืม โอเค ก็แค่ก็แค่พยุงไปนะครับจนไปถึงด่านสุดท้าย อุ้ย เนี่ยเนี่ยบางบางครั้งขามันบั๊กนะครับ เนี่ย มันมันโอ้โหขาหัก ขาหัก อู้อู้อู้เชี่ยเชี่ยขาขาขาอุ้ยอู้อู้อู้เนี่ยครับขาหัก โอเคนะครับ อืมโอ้โหโดนเต็มเต็มหัวโดนเต็มเต็มหัวไม่เป็นไร เรายังมีกระจกป้องกันเว้ย ถึงแม้กระจกมันยังไม่แย่งระบบก็ตาม <laughs> อืม ปุ๊บปุ๊บ อืมอ่ะเดี๋ยวเราโอ้เปิดไม่ได้ด้วยโอ้โห เสียดายจะได้เห็นว่าเราถึงด่านไหนแล้วโอ้โห เป็นไงล่ะครับหลบแบบดิจิตอลหลบแบบ อ้าวอีก เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าอ่าได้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 อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ วุ๊บ อ้าวมันหมดเดี๋ยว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  อ๋อ ตัวถ่วงเรามันพังเวรกรรม เดี๋ยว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 อืมบิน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 ก่อนบินก่อน ตัวถ่วงเรามันพังนะครับท่านผู้ชม ตัวเนี่ยตัวพยุงตัวมันมันพังชิบหายแล้ว อืมโอเคโอเค อืมอืมอืมโอเคโอเค โอเคโอเคมันเริ่มบังคับยากขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชม ผมไม่รู้ว่าจะไปถึง ด่านด่านสุดท้ายได้หรือเปล่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกด subscribe ด้วยนะครับอืมไว้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะไปถึงด่านสุดท้ายได้หรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะได้ ตอนนี้ยังไม่ถึงด่านสุดท้ายอีกเหรอ ตอนนี้ถึงด่านวิทย์อยู่โอ้โหแต่ไม่เป็นไรหรอกเราไม่โดนหรอกไอ้หนุ่ม อืม โอเคนะครับ อืม อืมแล้วความลับของหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวค่อยบอกแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวค่อยบอกตอนตอนการทดสอบที่สองแล้วกัน <laughs> ยังไม่ถึงอีกแหละนั่นนั่นไงผมเห็นเศษหินแล้ว นั่นน่าจะใกล้ถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมอ่ะ ค่อยๆกระดึบไปกระดึบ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  โอเคโอเค เจี๊ยบอ่า เออ มันใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียว ว้าว อืม เดินไปเดินไปเดินไป ตีตีตี โอเคโอเคเจี๊ยบ เห็นไหมล่ะครับท่านผู้ชม ถึงแล้วเป็นไงล่ะครับท่านผู้ชม เอาล่ะอืม นั่นแหละครับ อู้แบตพลังหมดพอดีโอเค จึ๊บจึ๊บอ่า อ่าค่อยๆวิ่งไปนานสลายเรียบร้อยเห็นไหมครับมาถึงด่านสุดท้ายได้เห็นไหมล่ะครับท่านผู้ชมมาถึงด่านสุดท้ายได้เห็นไหม โอ้ผมลังเก่งจริงๆ <laughs> อวยอวยเข้าไปอวยเข้าไป โอเคนะครับเดี๋ยวเราลองไปนี่กันเลยดีกว่า ลองไปดูเรื่องพลังเรื่องความลับของมันกันเลยดีกว่ายาฮูโอเคนะครับมากันแล้วนะครับซึ่งความลับของมันก็คือทุกคนเห็นตรงตรงนี้ไหมครับมันจะมีสปริงใช่ไหมมันเหมือนสปริงอ่ะแล้วก็ตรงนี้นะครับตรงขามันเนี่ยเหมือนเป็นแค่ทองปกตินะครับทองเคลือบสีใช่ไหมครับ แต่มันไม่ใช่ครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูเลย จะให้ดูเลยนะครับท่านผู้ชมเอาละสาม สอง เดี๋ยวหนึ่ง อืม นี่ครับ อ่า ให้ดูอย่างแรกเลยก็คือ ตรงนี้ครับ มันคือเครื่องถ่วงน้ำหนักนะครับ ซึ่งพอเราล้มเนี่ย เนี่ยเนี่ยตรงด้านล่างเนี่ยใหญ่ๆเนี่ย อืม มันจะเป็นเครื่องถ่วงน้ำหนักนะครับ ซึ่งพอเราล้มเนี่ย มันก็สามารถแบบพยุงตัวเราให้กลับมายืนเหมือนเดิมได้นะครับ แล้วก็มีเท้าด้วยนะครับ เท้าขนาดใหญ่นะครับ วางไว้ด้านล่าง ซึ่งทำให้มันยืนได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตอนแรกมันเห็นว่าเป็นทองนะครับ แต่ความลับของมันก็คือมันจะมี obsidian อยู่อยู่ภายในอยู่นะครับ ซึ่งที่ผมเอาไว้เพราะว่าผมลองทดลองแล้ว ทองมาติดไฟนะพี่น้อง <laughs> ทองมาติดไฟนะ ผมก็เลยใส่ obsidian ไปเพื่อกันไฟนะครับ เพราะว่าทองอะถึงแม้จะแข็งแรงที่สุดก็จริงเถอะ แต่ว่ามันแพ้ไฟ อืม ผมก็เลยต้องหาอะไรมาแก้ทาง อืม โอเค แล้วก็ปืนใหญ่นี้ผมยัดเอาไว้ประมาณ ยี่สิบ อันนะครับ ต่อ ต่อหนึ่งปืนเนี่ย หนึ่งปืน ซึ่งมันมีสองปืน ไอ้นี่ก็ สี่ถึงสามอันนะครับ โอเค แล้วก็มีจรวดด้วยนะ <laughs> อย่างที่เห็นนะครับ ก็มีจรวดด้วย ซึ่งไอ้นี่ก็ทำจากทองนะครับเนี่ย เนี่ยกระจกนี้ก็ทำจากทองทั้งชิ้นนะครับ อืม เป็นไงล่ะ โอ้โห โคตรเท่ โอเคนะครับ ก็ไปทดสอบเรื่องความทนทานกันเลยดีกว่า ยูฮูเอาละครับ คือผมยิงเองไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเรียกเพื่อนมาเลย ยิง คือผมพอยิงอ่ะมันก็ไม่ได้เป็นไรนะครับ อืม ก็เลยเรียกเรียกเพื่อนมาดีกว่า อ่ะ เอาไปเลยเพื่อน อ่ะ ยิง ไปเลย อ่า เห็นไหม มันยังไม่เป็นไรเลย มันยังไม่เป็นไร มันยังยังได้อยู่ ยังได้อยู่ อ่า ยิงทีละอัน เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่เพื่อน เอาใหม่ เอาใหม่ ไฟใหม่เพื่อน เอาไฟ โอเค โอเค อืม เพื่อนปะอะไรของมึงมันเนี่ย เอาไป เอาไป อืม ไม่เป็นไรนะครับ อีกสองยานี้มันไม่เป็นไรเลยนะครับ อ่ะ โอ้โห แต่มันเป็นไรไหม มันไม่เป็นไร เห็นไหมครับ มันไม่เป็นไรเลยนะครับ มันยังไม่แตกนะครับ มันแค่ลุกจากทองนะ เพราะว่าผมใส่ทองมาเยอะมาก อ่ะ พอ อาวุธต่อไป อาวุธที่มันสามารถตีได้ อ่ะ เออ อะไรดีวะ อืม อันนี้ นี่ นี่ เอาไป อ่ะ ยิง ยิง เออ ยังไม่เป็นไรนะ ยังไม่เป็นไร ยังไม่เป็น ยังไม่เป็นไรนะครับ นี่ นี่คือเปิด พี วี พี อยู่นะครับ เนี่ย เนี่ย ผมเปิด พี วี พี อยู่นะ อืม ยิงต่อ ยิง ยิง ยิงต่อ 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 ยิงต่อเลยเพื่อน อืม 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 ไม่เป็นไรเลยอ่ะ ไม่เป็นไรเลยนะครับ เนี่ยเนี่ยผมเปิด พี วี พี อยู่นะ เอาจริงอ่ะผมเปิด พี วี พี อยู่นะ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ย ผมผมกับเพื่อนก็เปิด พี วี พี นะครับ อืม มันก็ไม่เป็นไรเลย อืม อ่ะ อาวุธต่อไปเลยแล้วกัน อาวุธที่รุนแรงที่สุดนะครับ เอาไม่ใช่ไม่ใช่ อาวุธอันนี้ก่อนดีกว่า อ่ะ อ่ะ หันไปเพื่อน หันไป หันไป หัน เออ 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 อ้าว เดี๋ยวลองดูนะครับ บึ้ม ยิง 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 เฮ้ย เฮ้ย เหลือเชื่อ นี่นี่นี่ผมเปิด พี วี พี มันก็ดึกดิกอยู่แล้ว แต่ว่ามัน มันไม่เป็นไรเลยอะ จริงปะเนี่ย อืม อ่ะ เดี๋ยวผมลองดูไอ้นี่ดิ เผื่อว่าบั๊ก อ่ะ อ่ะ โอเคนะครับ เชียบ เออ ไอ้ ไอ้นี่เริ่มเป็นละ อ่ะ ยิงต่อ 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 แต่ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากขนาดนั้นนะครับ แค่สีเปลี่ยน เริ่มเปลี่ยน ยิงต่อ ยิงต่อ ยิงต่อเรื่อยๆ ยิงต่อ ยิงต่อ โอเค เริ่มพัง โอเค โอเคนะครับ ก็หุ่นยนต์ตัวนี้ครับ ก็ถือว่าแข็งแรงอยู่พอควรนะครับ เอาล่ะ เอาล่ะครับ ก็มีแค่นี้แหละ โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ผมคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมให้คะแนนหุ่นยนต์ผมด้วยนะครับ ว่าให้คะแนนเท่าไหร่ สิบเต็มสิบนะครับ เอาละครับ สำหรับวันนี้นะครับ บ๊ายบาย